อ่ะมี เอส เอ็ม เอส น้องๆถามมาถามเอมน้ำเอมชอบอวัยวะส่วนไหนของน้ำน้ำชอบน้ำชอบอวัยวะส่วนไหนของเอม
ใจเย็นไหมล่ะ
เฮ้ยเบลลี่
น้องถามอะไรงง
น้องต้องการคำตอบแบบไหน
น้องต้องการอะไร
เออ
เอออะไร
ชอบอะไรของน้ำเหรอคะ
อ่าฮะ
อวัยวะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
โรแมนสบัด
เร็วๆสิรอคำตอบอยู่
เดี๋ยวขอพี่ดูขอพี่ดูแป๊บนึง
อวัยวะมีสามสิบสองส่วนในร่างกาย
หนูชอบ ไม่เอา
เอะต้องคิดนานนะ
ชอบ ก็น่ารักนะเขาน่ารักดี
อ่า
จมูกตาปากก็น่ารักด
งั้นีคุณชอบอวัยวะหลายส่วนของผมเลยนะถ้างั้นนะ อันนี้คือคือคำตอบแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ค่ะก็คุณปากก็น่ารักดีปากน่ารัก
อืมน้ำแหละฮะชอบ
ค่ะ สำหรับหนูเหรอคะ
เล็บ
เล็บ
หืมเล็บอย่าเลย จริงๆเขาเป็นคนขาสวยค่ะขาเขาได้รูปแต่ว่าไม่ไม่ไม่รวมกับว่าขาลายไม่ลายไม่
อ่า
เดี๋ยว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 
เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นอกประเด็นละนอกประเด็นละ
อ่ะนะคะแต่เขาขาสวยเขาขาเล็กค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ <laughs> เอ๊ะทำไมต้องถาม
อืม
<laughs> ถามถึงผลงานอื่นๆบ้างนอกจากผลงานซิงเกิลนี้แล้วแต่ละ